ก็
หัวกลมชงกาแฟ
ในหลายๆสนามก็เริ่มเห็นนะครับในส่วนของกองเชียร์เจ้าภาพมา
สวัสดีชาวโซเชียลกาแฟยามเช้ากันครับ
เข้ามาชมเกมกันค่อนข้างเยอะครับ
เช้านี้เรามาดริปกาแฟกันครับโอเค
นี่ครับโค้ชต้องส่งเสียงเชียร์นะครับนักกีฬาของตัวเอง
เราต้มน้ำแล้วนะครับ เราก็ใส่กาแฟลงไป
ไม้แรกครับอภิสิทธิ์ฉ่ำศรีครับของไทยเรา
โอเค เดี๋ยวเรารอน้ำเดือด แล้วเรามาดริปกาแฟกันครับ สักครู่
โอ้ชัวร์ไปก่อนนะครับเอียงไปนะครับเหรียญทองจาก 400 เมตร
วางลายยังไงครับ
โอเค น้ำเดือดแล้วนะครับ
จะทิ้งห่างขนาดไหนครับเรียกว่าเวียดนามนี่ก็ตาม
เราก็บูมกาแฟกันนะครับ
หายใจรดต้นคอมาครับ แล้วที่ ต้องติดตามก็คือไม้สุดท้ายของไทยเรานะครับ
30 วิครับ
ให้กับทีมชาติไทย
โอเค น้ำหนึ่งนะครับ
ไม่ น่าจะแพ้นะครับเพราะว่า
ก็เลือกที่จะมา ทำความสำคัญการแข่งขันให้ ประเทศไทย
โอเค
ทำให้เจ้าตัวเนี่ยลง 4 อีเวนต์ครับ
เดี๋ยวเราพักเรามาทานกาแฟกันครับ
รับเหรียญทองทุกอีเวนต์